สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับหน่วยล่างมานำเสนอนะครับ ผลรางวัลนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกที่เลข ศูนย์ ห้า นะครับเพราะฉะนั้นเลข ห้า นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน่วยล่างนะครับ เพราะนั้นเรามาทบทวนกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปในส่วนของหน่วยล่างประจำวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับ หน่วยล่างนะครับเมื่อเราย้อนมาดูในงวดก่อนจะสังเกตเห็นว่านะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับเราคำนวณได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพราะนั้น เลขห้าก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับก็ถูกนะครับ ในสูตรที่สองนะครับคำนวณได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะนั้นหน่วยล่างเป็นเลขห้าก็ถูกต้องไปนะครับ ต่อไปสูตรที่สามคำนวณได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เพราะนั้นไม่มีห้าสูตรนี้ก็ผิดนะครับผิดคือผิดนะครับเพราะนั้นสูตรนี้แอดมินจะไม่นำมาใช้แล้วนะครับจะตัดทิ้งไปเลยนะครับ ส่วนสูตรที่สี่นะครับเป็นระบบคู่คี่ซึ่งสูตรที่หนึ่งได้เลขห้าสูตรที่สองได้เลขเจ็ดซึ่งทั้งสองสูตรนี้สัมพันธ์กันนะครับเลขห้าก็เป็นเลขคี่นะครับเลขเจ็ดก็เป็นเลขคี่เพราะนั้นเลขคี่ก็ ถูกต้องนะครับเพราะว่า เลขห้านี้เป็นเลขคี่นะครับ ซึ่งในการคำนวณนะครับได้เลขห้าชนไม่สุดก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ ห้า และ เอ็กซ์ เก้า เด่นนะครับรองก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เจ็ด รางวัลที่ออกก็คือ ศูนย์ ห้า เพราะนั้น เลขห้า ที่วางไว้ก็ถูกต้องนะครับเพราะนั้น หลักหน่วยล่างนะครับไม่ผิดนะครับซึ่งก็ถูกต้องไปแต่ว่าแอดมินจะทำเพียงแค่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองแล้วก็สูตรที่สี่เพียงสามสูตรเท่านั้นนะครับในงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ผลรางวัลนะครับออกที่เลข ศูนย์ แล้วก็เลขห้านะครับซึ่งเลขห้าก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถูกต้องไปนะครับ ขออนุญาตใส่ปากกาไฮไลท์ไว้นะครับ ต่อไปเราจะมาหางวด ประจำวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับว่าในหน่วยล่างในสูตรนี้จะมีวิธีการคิดแบบไหนนะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับหลักแสนในที่นี้ของเราก็คือเลขสี่นะครับนำเลขสี่มาวาง สี่บวกด้วยหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นในที่นี้ของเราก็คือเลขเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาวาง บวกด้วยหน่วยครั้งที่สองนะครับหน่วยครั้งที่สองของเราก็คือเลขสามนะครับนำเลขสามมาวาง บวกด้วยนะครับหน่วยครั้งที่สี่นะครับหน่วยครั้งที่สี่ของเราก็คือเลขเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาวางแล้วก็ อย่าลืมลบหนึ่งคงที่นะครับ เราจะได้ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดเอาแต่หน่วยคือเลขหนึ่งนำเลขหนึ่งไปบวกสามเท่ากับเลขสี่นะครับนำเลขสี่ไปบวกเจ็ดนะครับเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนำเลขหนึ่งไปลบหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับเลขศูนย์นะครับ นำเลขศูนย์มาวางนะครับแล้วก็เดินหน้าไปนะครับครั้งละหนึ่งแต้มก็เป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองนะครับ เป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นเลขห้านะครับ เราจะได้ในสูตรนี้หกตัวก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด่นหน่วยล่างในสูตรที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปทำในสูตรที่สองพร้อมๆกันครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเด่นหน่วยล่างในสูตรที่สองนะครับที่เข้ามา ผลรางวัลงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกก็คือเลขศูนย์ นะครับ แล้วก็เลข ห้าอย่างนี้นะครับ ซึ่งเลขห้าก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถูกต้องไปนะครับขออนุญาตใส่ปากกาไฮไลท์ไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็ถูกต้องไปนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการคำนวณต่างๆหรือสถิตินั้นแอดมินจะไม่ขอนะครับ พูด ซ้ำนะครับเพราะว่าคลิป ที่ผ่านมาสูตรที่ผ่านมานั้นก็ได้บอกไปแล้วว่าแต่ละสูตรนั้นก็มีสถิติในการ เข้ามาต่อเนื่อง จำนวนสิบงวดขึ้นไปนะครับในสูตรนี้ก็สิบงวดเช่นกันนะครับ เพราะนั้นสูตร นะครับก็มีอยู่ว่าเราจะใช้สิบครั้งที่สี่นะครับ สิบครั้งที่สี่ของเราก็คือเลขเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาวางนะครับ เจ็ดบวกด้วยหน่วยครั้งที่สี่นะครับหน่วยครั้งที่สี่ของเราก็คือเลขเจ็ดเหมือนกันนะครับนำเลขเจ็ดมาวาง แล้วก็อย่าลืมบวกหนึ่งคงที่นะครับเราจะได้เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่เอาแต่หน่วยก็คือเลขสี่นำเลขสี่ไปบวกหนึ่งนะครับสี่ไปบวกหนึ่งก็เท่ากับเลขห้านะครับ บวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นหกนะครับบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เป็นแปดแล้วก็เป็นเลขเก้านะครับเราจะได้เด่นนะครับในหลักหน่วยล่างนะครับงวดที่จะถึงก็คือห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเดี๋ยวเราไปทำในสูตรต่อไปครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หลักนะครับหน่วยล่างซึ่งเป็นหลักที่ประกอบไปด้วยเลขคู่หรือเลขคี่นะครับประกอบด้วยสูตรที่หนึ่งนะครับและสูตรที่สองในสูตรที่หนึ่งเราคำนวณได้เลขห้าในงวดที่ผ่านมาคือเลขคี่ สูตรที่สองเราคำนวณได้เลขเจ็ดซึ่งเป็นเลขคี่เหมือนกันนะครับเพราะผลรางวัลที่ออกก็คือเลขศูนย์นะครับ แล้วก็ หลักหน่วยก็คือเลขห้าซึ่งเลขเจ็ดก็เป็นเลขคี่ถูกนะครับแล้วก็เลขห้าก็เป็นเลขคี่ก็ถูกต้องไปนะครับทั้งสองสูตรนี้ก็เป็นเลขคี่ซึ่งสัมพันธ์กันนะครับแอดมินเคยบอกว่าถ้าในกรณีที่สัมพันธ์กันแล้วเลขมันก็น่าจะเป็นเลขคี่เพราะนั้นห้าก็เป็นเลขคี่จริงๆนะครับก็ถูกต้องไปนะครับก็ได้เฮกันไปนะครับในส่วนของ นะครับงวดที่จะถึงเรามาคำนวณต่อนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับคู่คี่ ได้เลขคู่หรือเลขคี่สูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับหน่วยรางวัลที่หนึ่งของเขาก็คือเลขศูนย์นะครับนำเลขศูนย์มาวางนะครับ ศูนย์คูณสองคงที่นะครับ ศูนย์คูณสองเท่ากับศูนย์นะครับ บวกด้วยสิบล่างนะครับสิบล่างในที่นี้ของเราก็คือเลขศูนย์เหมือนกันนะครับ เนี่ยศูนย์เราก็ใส่เลขศูนย์ไว้อย่างนี้นะครับ เพราะนั้นศูนย์บวกศูนย์เท่ากับเลขศูนย์นะครับเพราะนั้น สิบ หน่วยนะครับที่จะถึงหลักหน่วยของเรานะครับในสูตรที่หนึ่งเป็นเลขคู่เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดดูว่าในส่วนของสูตรที่สองเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้แสนนะครับหลักแสนของเราในที่นี้ก็คือเลข สี่นะครับนำเลขสี่มาวางนะครับ สี่คูณสองคงที่นะครับสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะครับทดไว้แล้วก็บวกด้วย สิบล่างเหมือนกันนะครับ สิบล่างในที่นี้ก็คือเลข ศูนย์นะครับนำเลขศูนย์มาวางแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแปดบวกศูนย์เท่ากับเลข แปดนะครับท่านผู้ชมเพราะนั้นเลขแปด ก็เป็นเลขคู่ เพราะนั้นสันนิษฐานนะครับสันนิษฐาน ว่าหน่วยล่างนะครับหน่วยล่าง จะเป็นเลข คู่นะครับจะเป็นเลขคู่ เพราะนั้นเดี๋ยวเรา นำนะครับคำนวณทั้งหมด นะครับทั้งสามสูตรนะครับแล้วก็คู่คี่นี้ไปใส่ในแผงครับ เมื่อเราได้คำนวณครบทั้งสามสูตรแล้วนะครับ ปักหลักหน่วยล่างของเราในสูตรที่หนึ่งนะครับ เราได้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสองนะครับ เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้า อย่างนี้นะครับ ในส่วนสูตรที่สอง นะครับ เราได้เลข ห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด และเลขเก้า อย่างนี้นะครับ ส่วนในสูตรที่สามนะครับ ซึ่งเป็นสูตรคู่คี่นะครับ ในสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้เลขศูนย์นะครับ ส่วนสูตรที่สองเราได้เลขแปด เพราะนั้น เลข ศูนย์ และเลขแปด นะครับ ศูนย์และแปดนี้นะท่านผู้ชม เท่ากับ นะครับ เลขคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเลขคู่ ในสูตรที่หนึ่งนะครับ เลขคู่ก็คือศูนย์นะครับ สอง สี่ นะครับ ส่วนในสูตรที่สองมีเลขหกนะครับ แล้วก็เลขแปดนะครับ ทีนี้ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับ ครบทุกตัวนะครับ สรุปนะครับ สรุป ปักหลักหน่วยล่างประจำวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ตัวที่หนึ่ง ได้แก่ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ ตัวที่สองก็คือ เอ็กซ์ สอง นะครับ ตัวที่สามก็คือ เอ็กซ์ สี่ ตัวที่สี่ก็คือ เอ็กซ์ หก และตัวสุดท้ายก็คือ เอ็กซ์ แปด นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะตัดสินใจเลือกตัวใด อันนี้คือปักหลักหน่วยล่างแล้วนะครับ จะเหลือเพียงแค่ห้าตัวจากสิบตัวนะครับ ก็จะเป็นเลขคู่ เพราะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แอดมินก็ จะฟันธงในชุดสรุปสองตัวล่างเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการตัดเหมือนเคยนะครับ เราจะมีสูตรต่างๆนะครับของเลขดับนะครับมานำเสนอ ซึ่งจริงๆแล้วแอดมินก็ไม่อยากที่จะ ใช้วิธีนี้แต่เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นชุดสรุปสองตัวล่างแล้วนะครับ เราได้ครบแล้วนะครับสำหรับสิบล่างและก็ หน่วยล่างนะครับ อันนี้พอจับคู่แล้วก็ยังเยอะอยู่นะครับ อย่าพลาดติดตามนะครับ ในคลิปหน้าก็จะเป็นบทสรุปของสองตัวล่างแล้ว เมื่อสรุปได้อย่างไรแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าในชุดสรุปสองตัวล่างนะครับ ในคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ